และตอนนี้ค่ะจะเจอกันที่บูธของ Isuzu นะคะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะทาง Isuzu เขาก็มีนะคะ เป็นในส่วนของรถกระบะนั่นเองค่ะ ที่แต่งสวยๆ มาให้ดูทั้งสองรุ่นด้วยกัน
ครับผมนะครับ
นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราให้พี่เจแอนนะคะ บอกให้ดูเลยดีกว่าว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไงบ้าง
คือ Isuzu นะครับ ถ้าเกิดชื่อเสียงเดิมที่เขาแบบว่ารู้จักกันนะครับ แล้วก็ที่เราจะรู้จักกันมาตั้งแต่ในอดีตคือหนึ่งคือจะต้องประหยัดน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
คือคำว่า Isuzu เนี่ยจะต้องประหยัดน้ำมัน ราคาขายต่อดี
อ่า
ซ่อมง่าย
ใช่
หลักๆ 3 อย่างนี้ แต่ณปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
Isuzu กลับกลายเป็นรถที่วัยรุ่นเขาเอามาตกแต่งกัน
อืม
เพราะว่าของเล่นเขาเยอะมากณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นของที่ modify เกี่ยวกับเครื่องยนต์
ค่ะ
ของที่ modify เกี่ยวกับพวก aero part อะไรเนี่ยดูอย่างตัวนี้เนี่ยง่ายๆล้อแม็กนะสวยไหม
อืม ว้าวมาก
ใช่
เด่นมาแต่ไกลเลย
ล้อแม็กนะครับ หรือว่าชุดแต่งที่เป็น aero part นะครับหรือว่าอย่างฝากระโปรง
ค่ะ
Kevlar แบบเนี้ยเคยเห็นไหมนี่นะครับเป็นการ
สวยมาก
เรียกว่า ค่อนข้างที่จะแบบสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็โหลดด้วยตัวรถเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
ตัวโช้คที่แบบว่า โหลดลงด้วยนะครับ ก็ทำให้แบบเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ side skirt ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่จะค่อนข้างนั่น จะสังเกตเห็นว่าเราเนี่ยนะครับ มีทั้งชุดแต่งทั้งภายนอกที่เป็น aero part แล้วก็ภายในที่อยากให้เห็นว่ามันจะเป็น
ค่ะ อ๋อ
เบาะ bucket seat แล้วก็มี
ค่ะ
roll bar อยู่ข้างใน ป้องกันว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือรถคว่ำอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
ก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ประคองทรงของห้องโดยสารเอาไว้ได้นะครับ ก็
Roll bar นี่คือเป็นของ Isuzu เองเลย
คือทั้งหมดนี้เป็นชุดแต่ง
อ๋อ
คือตัวโครงรถเนี่ยเป็นของ Isuzu นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวชุดแต่งเนี่ยนะครับ ก็เพิ่มเติมเข้ามา คือราคาชุดแต่งของทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยทั้งหมดรวมทั้งล้อแม็กรวมทั้งภายนอกภายในด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชุดช่วงล่างด้วย
ค่ะ
344,000
โอ้โฮ
นะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะครับภายในที่เห็นอยู่แล้วก็ภายนอกที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยนะครับ เมื่อก่อน Isuzu ไม่มี แต่ตอนนี้ชุด
ค่ะ
Modify ของเขาเนี่ยจะมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
Modify กล่องแม้แต่กล่อง ECU ก็มี
กล่อง ECU
นะครับ ใช่กล่อง ECU เพื่อ Modify แรงม้าแรงบิดที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ
ค่ะ
สายไฟ wiring ของเครื่องยนต์ของเขานะครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยของเล่น Isuzu เยอะมากในตลาด ถ้าเกิดเราคิดว่าจะตกแต่งไม่ว่าจะเป็นแบบออฟโรดหรือเป็นแบบเรซซิ่งอย่างคันนี้เนี่ยเป็นแบบเรซซิ่ง
ค่ะ
คือตกแต่งเรียบๆแล้วก็วิ่งทางเรียบนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่ตกแต่งเป็นแบบออฟโรดกัน
อืม อีกออฟโรดอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับผม
และเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็เจอนะคะกับตัว Racing ไปแล้ว และตอนนี้ค่ะ ที่กำลังอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นตัวออฟโรดนั่นเองเป็นยังไงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เจแอนพาไปดูกัน
ตัวนี้มันจะเป็นตัวรุ่นเมื่อกี้มันเป็น D-Max
ค่ะ
นะครับ แต่ตัวนี้เป็น V-Cross นะครับซึ่ง
เป็นคนละรุ่นกัน
ใช่ V-Cross เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะแบบ สูงสูงลุยๆอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยชุดแต่งของเขาเนี่ยนะครับ
อืม
ที่เพิ่มเติมมาเนี่ยครับจะเห็นว่า มันอย่างไฟสปอตไลท์
โอ้โฮข้างหน้าอลังการมาก
ARB นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวกันชนแล้วก็ sub tank ข้างล่างเนี่ยนะครับ จะกันกระแทกเวลาพอเรากระโจนไปเนี่ย มันจะมีก้อนหินโขดหินอะไรอยู่เนี่ยป้องกันเพื่อไม่ให้เพลาหน้าหรือว่าตัว rack and pinion เนี่ยโดนกระแทกนะครับ
อื
ก็จะเป็นตัวข้างล่างของ
ม
ARB เหมือนกัน แล้วก็กันชนหน้านะครับ ก็กันชนมันแข็งแรงพร้อมที่จะแบบลากจูง
ค่ะ พร้อมที่จะชนได้ทุกคัน
<laughs> พร้อมที่จะลากจูงจะไปชนทำไมล่ะ
<chuckles> อ๋อ
เราไม่ได้ทำไว้ ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นล้อแม็กแล้วก็ใช้ยางโตโยไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ขนาด 17 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นยาง mud terrain นะครับ ซึ่งไว้สำหรับแบบลุยทางขรุขระพวกทางโคลนพวกอะไรก็แล้วแต่นี่คือกัน
ค่ะ
กระแทกด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้รถเป็นรอยนะครับ ก็ roll bar ของ ARB เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ เป็นบันไดขึ้นสำหรับเวลาที่ผู้หญิงนะครับตัวเล็กๆก็แบบว่าจะก้าวขึ้นก็
ค่ะ แบบหนูนี่เรียกว่าเล็กพอไหมคะ
ง่ายขึ้น
<chuckles> หรือว่าเกินเล็กไปแล้ว
<laughs> ไม่ จะบอกให้ฟังว่าที่สูงเพราะว่าอันนี้เป็นชุดแต่งช่วงล่างพร้อมแหนบที่ยกสูงขึ้น
ขำแบบ อ๋อ ค่ะ
จากเดิมด้วยนะครับทำให้รถเนี่ยผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
คือ V-Cross ตัวนี้เนี่ยนอกจากเป็นเครื่องดีเซล 3,000 ซีซีแล้วเนี่ยนะครับ ชุดแต่งของเขาเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะลุยแบบออฟโรดจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น diff lock แบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็นี่จะดูด้านท้ายตัวนี้ก็เพิ่มเติมมาใหม่นะครับ
ขอดูหน่อยนะคะ
ตัวนี้
อา
นะครับสำหรับไว้ลากจูง เวลาจะลุยไปที่นู่นที่นี่อะไรก็แล้วแต่เราต้องลากจูงสิ่งของและ
สปีดโบตได้ไหมคะ
ได้ อันนี้คือไว้ลากพวกสปีดโบ๊ทพวกอะไรอย่างนี้เลย
แล้วเราก็ไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยากัน
ไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ผลักให้ตกเรือนะครับ
เออทำไมต้องผลักหนูล่ะ <chuckles>
นะครับ แล้วก็นี่นะครับก็คือนี่ชุดแต่งทั้งหมดนะครับที่อยู่รอบคันเป็นแบบออฟโรดของเจ้าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ราคาของเขาอยู่ที่
ราคา
347,300 บาท
อื้อฮือ
นี่ก็คือชุดแต่งที่บอกมาเมื่อกี้ทั้งหมด รวมทั้งชุดช่วงล่างด้วย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงล่างอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว เพราะว่าช่วงล่างอย่างเดียวเนี่ยที่ยกสูงขึ้นมาอีก 2 นิ้วเนี่ย ปกติ V-Cross เนี่ยสูงอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยกขึ้นมาอีก 2 นิ้วเนี่ย เฉพาะชุดยกสูงของเขาเนี่ยก็ 130,000 เข้าไปแล้ว
โอ้โฮ
นะครับ ก็
เฉพาะช่วงล่างอย่างเดียวนะคะ 130,000ค่ะ
ครับผม ครับผมนะครับ ก็ถือว่า มีหมดจะเอาไปแต่งเป็นเรซซิ่งจะเป็นแต่งเป็นออฟโรดเนี่ยก็ สุดยอดหมดทุก
เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์เลย
ใช่นี่คือไลฟ์สไตล์ของ อีซูซุที่เขามีณปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ก็ใครนะคะที่ยังนึกไม่ออกนะคะว่าอยากได้รถอีซูซุแล้วแบบว่าจะไปแนวไหนดีอยากจะ เรซซิ่ง นะคะหรือว่าอยากจะออฟโรดนะคะก็สามารถมาดูได้นะคะที่งานมอเตอร์โชว์ค่ะ